สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะวันนี้ก็มาอยู่กับสกินใหม่นะคะ แล้วก็จะเป็นสกินฟรี แล้วก็เป็นสกินไทยด้วยนะคะ สกินชื่อว่าสกินตัวอเจ้านะคะ คลิปนี้ก็จะมาสอนรับสกินถาวรกันไปแบบฟรีๆเลยนะคะ ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะ ขอแค่ ยี่สิบ ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราด้วยนะคะ ซึ่งตอนแรกอ่ะเราคิดว่าจะขายเป็นเออเป็นคูปองนะทุกคน เพราะว่าคลิปที่เอามา spoil จากช่องอื่นนะคะ มันเป็นสกินไทยระดับสีแดง เออ แต่แต่ตอนเข้าไทยนะ เป็นสกินไทยระดับสีอันเนี้ยทุกคน มันจะเป็นสีขาวขาวขาวเทาๆอะประมาณนี้นะคะ อ่าสกินชื่อว่าสกินตัวอเจ้านะ มาจากเรื่องบุพเพสันนิวาส แล้วก็สุดพิเศษนะคะ จะมีเสียงพากย์จากเบลล่ารานีเนี่ยนะคะ มาพากย์เสียงในเกมด้วยถ้าเราเล่นเป็นสกินอเจ้าสกินนี้นะคะนี่
ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูกนะคะ แล้วก็สามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติม ROV ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีเกมมากมายต่างๆ ให้เลือกเติมนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าแอดไลน์ Golden เติมเกมต้องมีแอดนำหน้านะ แล้วก็ Facebook Fanpage Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะนะคะ บอกเลยว่าถูกคุ้มราคาประหยัดแน่นอน
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้น ที วี เจ็ด เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอ้โห ดูดิ เราไปอ่านคอมเมนต์มาเขาบอกว่าเขาแซวนะคะว่าสบายแข็งมาก ล้อเล่นนะ เออ นี่นะคะ เป็นประมาณนี้กับสกินตัวอเจ้านะคะ นี่ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สวยๆเลย แล้วก็พิเศษนะคะ จะแจกทั้งกรอบโปรไฟล์ ทั้งรูปโปรไฟล์ อีโมจิอะไรฟรีหมดเลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามารับพร้อมกันนะคะผจญภัยของห้ารอบเนี่ยรับสกินไปเลย กิจกรรมนะคะก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นะคะ จนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้คือนานมากคือได้ทุกคนแจกยกเซิร์ฟแน่นอนนะอ่ะก็จะเป็นถ้าเราผ่านรอบที่หนึ่งนะคะ จะได้เป็นอันนี้นะ กุหลาบเสน่หาอ่ะรอบที่สองนะคะ จะได้เป็นเออเงินพดด้วงห้าชิ้น เงินพดด้วงห้าชิ้นนะคะ แล้วก็ รอบที่สามนะคะ จะได้เป็นรูปโปรไฟล์อเจ้าอ่าและรอบที่สี่นะคะ จะได้เป็นตั๋วฟรี เอ้ย รอบที่ห้านะคะ ก็จะได้เป็นสกินถาวรกันไปเลยง่ายๆนะคะ แค่มาทำการรับเงินพดด้วงเนี่ยนะคะ เราก็หมุนให้มันครบห้ารอบก็ได้สกินไปเลยนะ แบบง่ายมากๆนะอ่ะ วิธีรับเงินพดด้วงนะคะ จะมีล็อกอินสะสม อ่า ล็อกอินสะสมได้สามนะ เล่นโหมดห้าห้าจัดอันดับได้ไปอีกหนึ่งนะ ถ้าเล่นชนะนะคะ ก็ได้ไปอีกหนึ่ง คือเราเล่นแล้วเราแพ้นะ แล้วก็เล่นโหมดจับคู่กับเพื่อนนะคะ ก็ได้ไปอีกสามนะคะ ทุกคน ทำภารกิจรับเงินพดด้วง อ่ะ เรา แล้วก็จะมีรับเงินพดด้วงตรงกิจกรรมเช็คชื่อตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้ จะแจกวันเสาร์นี้นะคะ เป็นเงินพดด้วงอีกหนึ่งชิ้นนะ <laughs> ตอนแรกเราก็งงนะเว้ยว่าแบบเงินพดด้วงเนี่ยทำไมเขากิจกรรมอะไรนะอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะมีตรงนี้ด้วยนะคะ กับเงินพดด้วงวันเสาร์อาทิตย์ตรงนี้นะ อ่าอย่าลืมมารับกันนะ มาทำการกดโยนไปเลยนะ เนี่ยแต่ละช่องมันก็จะมีรางวัลมาให้นะคะ เออเราไม่ได้นะ เนี่ยก็เป็นพวงมาลัยมีอะไรอย่างนี้นะ น่าจะแบบเป็นตอนพวงมาลัยน้ำปลาหวานอะไรเงี้ย น่าจะเป็นแบบ เออเพิ่มอันเนี้ยทุกคน ใช้แบบเพิ่มค่าความสนิทนะ อ่านี่ คนโสด ปกติเขากินไงเหรอคะ ปกติข้าย่างให้แฟนตลอด อ๋อนะคะ อ๋อ อ๋อ แต่เราก็ต้องรอดูนะว่ากรอบโปรไฟล์เนี่ย เขาจะแจกมาเป็นกิจกรรมยังไงนะ โอเคค่ะ ได้กล่อง ได้แค่นี้นะทุกคน อันนี้คือมีแค่สี่เหรียญนะ ต้องรอรับเหรียญเพิ่มนะคะ เดี๋ยวก็เราบนแล้วก็เล่นเรื่อยๆนะคะ เก็บเรื่อยๆนะคะ อืม ขอบคุณนะคะทุกคนมา อันนี้ก็จะใช้เป็น ปึ๊บ อ๋อ จะได้เป็นรูนนะคะ กับหมูกระทะก็ได้เป็นรูนประมาณนี้นะคะ กับสกินตัวอเจ้านะคะ นี่เป็นกิจกรรมนี้นะ เป็นกิจกรรมที่ง่ายมากๆนะคะ ง่ายที่สุดในปัตตภีแล้วนะ นี่ คือก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคนที่อาจจะแบบตอนมา spoil ใช่ปะมันจะเป็นคลิป skin ระดับสีแดงอะ่ะ เพราะว่าเราดูตรงระดับ skin นะคะ เราก็เราก็เลยคิดว่าแบบการันตีคูปองอะไรประมาณนี้นะ ก็เพราะว่าเป็น skin ไทย เพราะว่า skin ไทยมันเคยขายด้วยแหละประมาณนี้นะคะ อ่ะคลิปนี้หากใครชอบช่วยกันกดแชร์กดไลค์ติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าที่จะมาสอนรับกรอบโปรไฟล์นะคะ กับอิโมจิอะไรต่างๆเราคิดว่าต้องมีกิจกรรมแยกแน่นอนเลย ไว้เจอกันใหม่นะคะ ก็กดติดตามเยอะๆ